กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาปู่ฤาษีฟ้า ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 ค่ะ ปู่ฤาษีฟ้าภูมิเจ้าที่จะให้เก้างวดซ้อนค่ะท่านผู้ชม จะให้เลขเก้างวดซ้อน ปู่ฤาษีฟ้านั่งปักกลดแผ่ส่วนกุศล ได้ยินเสียงผีค่ะท่านผู้ชม ผีฮ้องไห้แตกแซวๆ หยุดอยู่ตรงปู่ปักกลด ผัดมองขึ้นไป เห็นคนหามศพคนตายไปถิ่มกลางป่าช้าแนมไปตรงกลางหัว เห็นตัวเลขสีแดงจึ่งคื่งเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับปู่ฤาษีฟ้าพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับปู่ฤาษีฟ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับ
เออเป็นเรื่องสุขเดินทางเบาแอมเด้อเอฟซีสุขุสุขคนนี่ล่ะนี่คือปู่ฤาษีฟ้า
ครับสาธุสาธุครับ อันปู่อันไปเฮ็ดเอาเลขที่บ่ครับของยินข่าว
เพิ่นได้ตั้งแต่เขาออกจากคุ้มที่ต้องมองเกิดเลขที่เดียล่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาตั้งวัดก็ได้ไปขอแต่เพิ่นบ่ให้ก็เลยหนีมาผู้เมืองเก่า
โอ้ยไปอยู่วัดใหม่บ่ครับเดี๋ยวนี้
แม่นไปอาศัยเพิ่นอยู่เพิ่นก็กำลังก่อสร้างวัดกำลังเฮ็ดวัดนี่ล่ะ
โอ้ครับอืม
อันนี้เพิ่นก็เลยรู้จักชื่อเสียงเรียงนามปู่ฤาษีฟ้าเพิ่นก็นิมนต์มาเปิดโพงให้เก้างวด
โอ้สิให้เก้างวดบ่ครับนี่
แม่นเปิดแล้วขอแล้วเดี๋ยวเก้างวดนี่งวดวันที่1 เมษายนเป็นงวดแรกที่ขอคนวันที่13
ครับ
แต่ว่าต้องงวดไปเลยเอาความฝันก่อนเนาะ
ครับผม
ความฝันกะบ่ยาวบ่หลายดอกกะสิเว้าพ่ออ่านช่วงเว้าแอมบางตรงนี่ละให้มันได้จัก 2-3 นาทีเนาะ
ครับผม
บอกความฝันเลยเด้เนาะ
ครับปู่ครับ
ความฝันก็มีอยู่ว่าไอ้นิมิตฝันมานอนอยู่ภูมิมันเก่านี่ล่ะที่มาขอเปิดภูมิของวัดนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยฝันว่าไอ้ตัวเองนี่ผู้นี่ล่ะ
ครับ
ว่าได้ไปเดินธุดงค์
ครับ
ย่างไปย่างไปไปพ้อหมู่บ้านร้างหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
ก็เลยไปนั่งปักกด มันก็ตรงนั้นก็คำพอดีเนาะในความฝันเนาะ
ครับ
คำพอดีบัดนี้ก็เลยสวดมนต์เล่นเมตตาภาวนาแผ่อุทิศส่วนบุญกุศลนั่นละ
ครับ
พอจบแล้วก็เข้านอน
ครับ
สักพักหนึ่งนี่มีเสียงฮ้องไห้บาดเนี่ย
เอ้า ครับผมคือสร้างว่าแท้
เสียงคนฮ้องไห้เสียงคนแตกโคเซลกันยางมาเดินมานะห้องมา
ครับ
ห้องกันมาแตกโซ่เซลกันห้อง มาเรื่อยๆห้องมาเรื่อยๆทั้งห้องไห้ละมาเรื่อยๆ
โอ้ครับครับ
บัดนี้ ห้องไม่ไอ้หยุดด้วยมองไงผู้ไอ้พักผ่อนเนาะพักผ่อนอยู่นั่นนะ
ครับ
ล่ะพอมาอีกคนหนึ่งก็เลยบอกขึ้นว่า พระคุณเจ้าพระคุณเก่าหยุดก่อนเพิ่นว่าจังซี่นะอีกคนหนึ่งอะนะ
ครับ
อีกคนหนึ่งก็ว่าหยุดบ่ได้หยุดบ่ได้มันค่ำแล้วมันมืดแล้วก็ไปเวลาบ่มีแล้วคนหนึ่งว่าจังซี่นะ
ครับ ครับ
บัดมื้อตาขึ้นเบิ่งเด้เขาหามศพกัน
หามศพ
เขาแม่นเขาหามศพคนตายเดียวไปทิ้งป่าช้า
โอ้เห็นจะๆเลยบ่ปู่
คนบ่เห็นในนอนในภาพนิมิตฝันสั้น
โอ้ครับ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 
บัดนี้มันว่องขึ้นไปเห็นเขา หาคนตาย
ครับ
คนเจ้าคนตายไปทิ้งป่าช้าทั้งห้องกันโซ่เซลทั้งห้องให้
อืม
บัดนี้บัดเมื่อตาขึ้นไปบังเห็นคนตายนอนอยู่น่ะนะ
ครับ
ทั้งหัวคนนั่นน่ะเห็นเลขไปทั้งหัวคนน่ะเป็นเลข
ครับ
64
เลข64
แม่ทั้งหัวทั้งลางขานี่ทั้งขานี่เป็นเลข 53
อืมเห็นเลขในหัวคนตาย เห็นเลขในหัวนั่น64อยู่ขานั่น 53
แม่น 53
ครับ อู้สาธุ
วันนี้เขาก็ห้องให้เอาห้องให้เขาผ่านไปบัดเห็นเลขแต่ห้องผ่านเขาไปนะ
ครับ
แต่พอดีคอนที่แกล้งบัดนี้ประมาณตี 5แวมก็ยัง
ครับ
นอนรับดีครับ
ครับ
ลุกขึ้นตี 5โอ้เมียอย่ากินบาตรประทันเนาะเพราะ
ครับ
คอนที่แกล้ง
ครับ
อะไรแต่มีความฝันสั้นละไอ้เอฟซีสู่คนพิจารณาเบิ่งอีก
อ๋อ ครับ
การจะใครมั่นใจกันรอโค้งสุดท้ายน้ำตาเทียนวันที่13เด้อ ขอผู้บนไว้เก้างวด
มัน
รับรองว่าผู้มีผู้ขาวนี่แน่นอน
โอ้ ครับปู่
เป็นผู้คนบ้านเก่าเพียงเก่า
ครับ
ก็ ให้แม่นิลีพุ่มนี่ต้นหมากสิออกน้ำตาเทียน
ครับ
ได้ มันออกมาติดต่อซ้อนเลย3งวดน้ำตาเทียนครับขอกับงวดนี่
ครับครับครับปู่
เนี่ย
อืม
มั่นใจน้ำตาเทียนพร้อม
ครับ
กับมั่นใจความฝันพร้อมใครจะใครมั่นใจอีกล่อน้ำตาเทียนอีกนะ
ก็ โอ้ครับครับครับเดี๋ยวสิติดต่อปู่ให้ได้เลยบาดนี้ห้ามพลาดเนาะปู่เนาะ
เอาไว้นี่ไปแนวทางคงไว้เอาความฝันเป็นแนวทาง
ครับ
เอาไว้ไปจับนิดหน่อยก่อน
ครับ
ใครมันมั่นใจอีกก็ต้องรอน้ำตาเทียนปูหรือสีฟ้า ต้องมีน้ำตาเทียนอยู่แล้วนะรอบโค้งสุดท้ายนะ
ครับ ครับปู่ครับผมอุ๊ยสาธุสาธุ
นั่นละยังไงมันมีตั้งสีตาใดปูหรือสีฟ้านั่นน่ะ
ครับ บาดนี้ปู่
มีโค้งสุดท้ายพร้อม
โอ้ครับ ปู่ครับ เห็นตัวเลขในหัวศพคนตายนั่นเป็นสีใดสีแดงหรือสีดำหรือสีขาวหรือ
สีแดงสีแดง
แดงจึ่งคืงเลย
แม่นวงกลมไว้รถ
ปาดโธ่
ข้างบนคนตายข้างบนหัวคนตายเป็น6 4 มือตาขึ้นบนในความฝันน่ะนะ
ครับ ครับ
ข้างขาคนตายนั่นข้างล่างนั่นเป็น53
ครับปู่
นั่นละ
อืม
ไปเขาก็ผ่านไปบาดเห็นแล้วเขาเห็นตัวเลขก็ผ่านไปผู้เมียขึ้น ก็จะเป็นบาทประทันวันที่หาเขาดีจังวะ
โอ้บ่เป็นคนโบราณบ่ล่ะปู่บ่เป็นขบวนเป็นผีคนโบราณบ่ล่ะคันถ้าเป็นภูมิแนวนี่
ขัดขบวนเลยมันเป็นเรื่องโบราณกับสิเป็นขบวนคนโบราณนั่นละ
โอ้ครับครับเพิ่นสิมาให้โชคแล้วนี่ครับ ครับผม
คิดว่า FC วันนี้ถ้าติดตามโค้งสุดท้ายปู่ฤาษีได้เงินไปใส่สงกรานต์
ครับผม
วันนี้ติดตามให้ดีโค้งสุดท้ายพร้อม
ครับผมได้ครับผมได้ครับพระอาจารย์
เอาไปใส่สงกรานต์กัน FC สู่สู่คนนั่นละ
ครับอุสาธุสาธุ
ปู่ฤาษีแม่นปู่ฤาษีหายไปก็ยังคิดถึง FC คุณสู่สู่คนก็อย่างนั้นละคิดทอดคิดถึงทุกัคนก็ได้
คร บคือกันครับผม
แต่มันหายไปไกล
ครับเอาบาดนี้ห้ามหายเงียบเด้อปู่
เอา
ครับฮะ
วันนี้ว่าหายเงียบดอกวันนี้
<laughs> ครับผมครับผม
โอ้คิดว่าแบบที่แห้งหลายว่าหายเงียบดอกที่หายเงียบไปพักจิตพักใจอยู่
ครับ ครับผม ครับ
เขาไปเอาสั่งมักซื้อดอกมันเลย ถ้าจิตมันอยากตั้งใดหมู่มันตั้งใจไว้แล้วมันไม่ได้เฮ็ด
โอ้ครับอาบ่เป็นหยังครับปู่บ่เป็นหยังครับ
ไปพักจิตพักใจซื้อดอก
ครับปู่
ต่อไปยาวลวดบุรพาเนี่ย
ยาวรวดเก้างวดเลย
เก้า
อุสาธุสาธุ
เก้างวด เนี่ยคือสุขุสุคนเตรียม เอาไม่ยังล่ะคันบ่มีแนวใส่เงินก็เอาตั้งดินไว้ก็ได้งวดต่อไปอ่ะ
<laughs> ครับผม
เก้างวดลวดเนี่ย
ครับผมอุสาธุสาธุครับ แน่นอนเนาะปู่เนาะ
เอา เอากาสิมีสมีเด้อพ่อแอม
ครับผมครับผมปู่
เอาก็ให้เรียกสีสุขุสุคนมีความสุขความเจริญเด้อ
ครับ ครับครับ อุสาธุสาธุครับ
เจ้าสงกรานต์ก็ให้ระมัดระวังนี่ล่ะ
ครับ
ค่อยๆกินค่อยๆนั่นกันแค่นี้เด้อบัดนี้
ครับ ครับกราบลาครับปู่กราบลาครับสาธุสาธุครับครับผม
สาธุ สาธุ
ครับผมท่านผู้ชม
เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีฟ้าฝันเนาะค่ะเนาะฝันเห็นเสียงผีฮ้องไห้แตกแซวๆเลยค่ะท่านผู้ชม แนมไปเห็น คนตายไปถิ่ม กลางปราสาทเนาะค่ะเนาะเห็น เลขอยู่กลางหัว สีแดงจึ้งครึงเลยค่ะท่านผู้ชมสองโตวเดี๋ยวทองมีสามดาวสิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของปู่ฤาษีฟ้าแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ ปู่ฤาษีฟ้าก็นั่งปักกลดเนาะค่ะท่านผู้ชมนั่งปักกลดแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล พอได้ยินเสียงคนฮ้องไห้แตกแซวๆเลยค่ะท่านผู้ชม เสียงผีฮ้องไห้แตกแซวๆผัดแนมขึ้นไป ไปเห็นคนกำลังหามศพเนาะค่ะท่านผู้ชม แนมไปในกลางหัว เห็นตัวเลขแดงจึ่งเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม เลข6464แล้วก็แนมมาในขาก็เห็นเลข5353ค่ะท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังเล่นเนาะค่ะท่านผู้ชม6446เลข6กับเลข9มันก็ตัวเดียวกันก็อย่าลืมกันไว้นำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม6494ค่ะท่านผู้ชมก็5335เนาะค่ะท่านผู้ชมก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 ค่ะ ปู่ฤาษีฟ้าก็จะเอาเลขน้ำตาเทียนวันที่ 13 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 13 เดี๋ยวทอมีสามดาวก็จะติดตามปู่ฤาษีฟ้ามาให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมั่นๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ